กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด Rittidet supiraitorn หนึ่งเก้าสี่ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย Rittidet สบายจิต ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัฏฐละกัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนีราชสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกเมชุรุเปกิติเสขะรัตเท จันตลิเควิมาเนติเปรเทจักขเม ตโลคหเนเกหวัตุมหิเกเต ภูมาจยันตุเทวาชละทะวิสเม ยัคขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายะสัพพปนินัง ภูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปนินัง ภูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปนินัง ภูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงมัญจเมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจา อัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิ อายังโคภควาสเกสุมิหารติกปิวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจา ยันนุนะมยัมปิยนะภควาเตนุปสังขเมยมะอุปสังขมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาสยมติอะระโคตาเทวตาสยถาปินามะภลวาปุริโสสมัชชิตังวาภหัง ปัสสารยะปัสสาริตังวาภหังสมิเชยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุอตันหิตาภควโตปุระโตปตุลังสุ อะระโคตาเทวตาภควันตังอภิวเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังอาทังอภาสิมหาสมโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปราทิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคดังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทิวะเนตานิกังหิตวะอินทริยานิลคันติปติตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคนังอภาสิเชตวาคิลังเชตวาบริคังอินทคิลัง โอหันจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาตุทันตาสุทุนาคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคนังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรนสันติติ อัตโคภควาภิกขุอมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจา เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะลมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิ มยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเววิสติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะลมาเยวะเทวตาสันนิปติตาวิสติสยถาปิมยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนุมนะสิโกรธาภาสิสมีติเอวังภเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาเอตตะโวจา สิโลกมนุษย์กัสสามิยถาภุมาตทัสสิตา เยสิตาคิรีขปลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสันเนนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะ มะนาวิลาปัญโยปัจจสเตตวาวเนกปิตวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสเนรเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชาธาภิโกเตจะตวังกลุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมตุโลหุยนังอมนุสานะ ทัสสนัง อเปเกสตัมมัตถุงสหัสสังอัฏฐสลิงสตังเอเกสหัสสนังอมนุสานะ มัตถุงอเปเกนตมัตถุงทิสาสภาพุทธาอหุงนจัสพัง อภิญญายะวะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเต เทวกยาอภิกันตาเตวิชาทาภิกโว เยโวหังกิตจิสมิคิระหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวะยคาภูมากปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายคานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาสาคิลาติสหัสสายคานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิจิเตสุระสสหัสสายคานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชกิโกเวปุนัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตตสหัสสัง ยคานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชกิโกโสภคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตตลโทปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวนธนมามหาปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวนธนมามหาปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวนธนมามหาปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวนธนมามหาปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตตะโททักขิเนนะวิรุฬหโกวัชชิเมนะวิรุฬหโกกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตโลเตมหาราชาสมันตาจัตตุโลทิสาทันทารมนาอทังสุวเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะ อาคูวัญจนิกาตถามายากุเวนตุเววันตุวิภูจวิโตสาจันโนกมเสโทจกินนุมันทุนิมันทุจปนาโทอุปมัญโยจเทวสุโตจมันตติจิตตเสโนจคันธโพนโรชาชโนสโพ อาคูวัญจสิโขเจวะติมพะโลสุยวัจสาเอเตจันเยจรัชโนคันธภาสหราชุปิโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐคูนปสานาคาเวสาลาสหตัชกาวกมัตตลาอาคูปยาคาสหยติภิยามุนาทตลทาจะอาคูนาคา ยสสิโนเอระวโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนัง เย นะคะระเช สหสา หะรันติ ทิพา ทิชา ปักขิ วิสุทธิจักขู เวหายสาเต วนะมัชฌปตา จิตราสุปันนา อิติเตสะนามัง อภยันตคา นาคะราชานมาสีสุปนโตเขมกสิพุทโธสนาหหิวจหิอุปวาหายันตา นาคาสุปันนาสารนมัคคังสุพุทธัง ชิตาวิชาเตนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวสวัสติเต อิทิมันโตยสสิโนกาลคัญชามาปิสมาอสุราธนะเวคสาเวปัจจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุณตตังสเพโรจนามกาสนหิตวาเสนัง พลิงเสนังละหุพนุปะขมุงสมัยุทธานิพัตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสา สหเมตตากรุณากายิกะอาคูเทวายสสิโนทัสสิเตทัสสทากายาสเพนะตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสสิโน วัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมโคปุลกิตา สุยสุปนิสาเทวาสุยมโคปุลกิตานัคขตนิปุลกิตวาอาคูวันทละวะหกาวสุนังวัสโลเสโสสโกปะคะปุรินทโท ทัสสิเตทัสสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสสิโน วัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชละมัคคิ สิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณา สหธรรมาจะจุตตาจเนชกาสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาสวันเนสิโนทัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมาคิทาปสุ ทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยตโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสสิโนทัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทาตคายหะปโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหลกชามิสกายสสิโนสนายังอาคาปชุโนโยทิสาอภวิสติทัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสสิโน วัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เคมิยาดุสิตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตกาลมัสเสธาจุตินามาจะอสวา นิมานะลติโนอคูอัฏฐคูปะละนิมิตาทัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะมันโตยสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนันตวนิโนนมันวเยนะอาคันชุง เยจันเยสติสาสหปวุจตาติมะกิลังโอทัตินมนาสวัง ทักเคโมคตลานาคังจันทวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจปุตตาอิทิมโตสห สนังกุมารโลติโสยโสปะคะสมิติงวนัง สหัสพมะโลกานังมาพมะพิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมังกายโย จัสสิโสทัสสิตาอิสระอคุวเจกัสวัจโนเตสัญจมัจโต อาคาหริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเต สินเทเทเวสภามเกมระเสนาอภิกามิปัสสะคณหสะมันทิยังเอทะคณหสะมันทะทะ ลาเคนะมันธรรมทโวมา สมันตาปริวาริธะมโวมุจิตาโคจินังอิติตถะมหาเสโนคณหเสนังอเปชยิปณินาตละมหันจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกมิโคตตะยันโตสวิจโกตถาโสปจุทาวติสังโกโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญะวะคิตวานะจักขุมาตโตมติจิสัทธาสาวเกสเนรติมรเสนาอภิกันตาเตวิชาดาวิโก เตจะอภะลุงสุตวะพุทธศาสนัง ปิตาลกิหิปะกมุงเนสังโลมปิอิชยงสัพเพวิเชสังคามาพยาติตายสเตโนโมทันติสหพุเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายพระเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจัตตะตุโลกาคัมภีรคคาสมุทธาภูตุงคังคาจะสภามะ ชัยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุตถิอุตถีนทินที ชยชยคคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตคาลี ชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชา ชยชยวรุณมุขายสาตาชยชยจัมปทินาคคุณละคันทกชยชยคัจพลนตุลงสุกรพุชงสิหะ พยัคฆเทปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุกาสุกาชีวีชยชยธรณีตะเลสัทธาสุชายาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังคลาลัญญาภวเคชยชยวรุณยักเคชยชยลักเสสุรพุชเตชา ชยชยพัมเมนตคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะเลสโลหะโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคีวายโยจะปชุนโหโยกุมาโรทัตตลตโปอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปสาอัทโยสิอิสิโนสาวกา สัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจัปปิมโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา ภมะคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจัปปิมโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา สุปนคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจัปปิมโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามหิสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามหิสิโน ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันเทวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปลังกีสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุหิตังสุปโนสุโมโหโตจตุยิทัง พามจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังวาปทักขินังวัฏขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาวันตเทปทักขิเน เตอัตตลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทะสหสเพหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสตาโหนตุสุยิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปตวาเตสังนิวาเรนตุ จะสัพพทากายสุขังจิตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอละเมตระโคภควาภิกขุอมันเตสิ ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภวโตวจสุสุงภควาเอตทโวจาอุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาสุ สาสันตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมมุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัจจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทสติปัจจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติสเพสังขาราทุกขติ อุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมานัตตติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกติเทสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตานิกโรติ สัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขนะคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตติตัมมหินันตัง อปัสสัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทา มะนุปรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่คลอนแคลนคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจจมัตตปัง โกชยามะนะรังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่จะต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเถเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านและทั้งกลางคืนวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม